มาบ่เนาะแล้วมาถามมาเยี่ยมยามถามข่าวนะ
จ้ะ
ครับ
โทรมาบอกว่า แม่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วง <chuckles> เขาจะปิดโทรศัพท์แล้วยึดโทรศัพท์
อ่าที่อยู่มีอยู่เนาะที่อยู่ของผู้กองคำรณมันจดไว้อยู่เนาะครับอันนี้ผมร้อยผู้กองทหารพรานผมครับคนรับผิดชอบทั้งนี้แหละผมน่ะอยู่จังหวัดเลย
จ้ะ
อาจจะมาเยี่ยมไปเรื่อยๆครับพื้นที่รับผิดชอบหลายจังหวัดพร้อมผมนะผมมี
จะมาจากจังหวัดเลย
ที่นั่ง ที่เปิดตำแหน่งอ่ะหลายครับมีโอกาสอยู่ ถ้าได้เป็นนายสิบเราจะได้มาเบิ่งดูแลเฮาบ้านเฮาหั่นล่ะ เป็นนายสิบแล้วก็มาเป็นอยู่เป็นทหารพรานนี่แหละอยู่นี่เลยอยากติดต่อทหารติดต่อลูกชายบ่ได้ก็ฝากกันได้ยังกันได้ แต่ว่าซุมื้อดีอยู่ว่าทหารไปก็ กินข้าวก็อิ่มเต็มที่
จ้ะ
กับข้าวก็บริบูรณ์มันดีกว่าบ้านเฮาบ่จักนะ
บ่แม่นมาก็มัน
<laughs> ว่า
มันจับได้นะแม่
เข้าไป ฉะนั้นจับได้ฉะนั้น
เขาจับได้
มันจับได้
เนี่ยนะ
อ๋อ
จับไว้คน
เขาจับ
นึกว่าสมัคร
หนึ่งอ่ะ
เขาจับได้
เออลืมลืมลืม
จับได
จับได้
้
ได้อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ให้สมัครเขาไม่สมัคร
โอ้ยถ้า
<chuckles> กลัว
มันก็ลุ้น
เหมือนผู้ชาย
ทำไร่ทำนาค่ะทำไร่
อ่า
ผู้หญิงเมียนผู้ชายผู้ชายเมียนผู้หญิงเนาะ
ข้าวโพด
อ๋อไร่ข้าวโพด
ผู้ชายนั่นคือผู้หญิง
อืม
ค่ะ
ผู้น้องนั่นคือผู้ชาย
ทีนี้ลูกชาย ไปเป็นทหารเรืออยากไปเป็นทหารต่ออยู่บ่ครับ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็
โอ้
มีโอกาส
จะสอบอยู่
ให้เขาสอบเนาะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
แล้ว
สอบในโควต้ากองทัพเรือก็ได้ ในโควต้า กองทัพบกก็ได้นะ
จ้ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าของทัพบกเนี่ยต้อง
เขาก็ว่าจะแม่นหมูพี่หมูน้องนะ
ต้องปลดออกมาก่อน
ว่านะ
ปลดว่าอ่านักเรียนในสิบเด้อวุฒิมหกเนี่ย
ครับ ครับ
กล้าให้หลานสอบวุฒิผมว่าดี
ครับครับครับผมก็ติดต่อไปข้างละ
เขาเรียนเป็นรายการเรียนเขาเนี่ย
โอ้การเรียนดีครับการเรียนดีครับ
ดีเนาะ เออ ยังทหารพรานก็มีนะ
ครับ
ผมกะเอาครับทหารพรานก็เป็นหน่วยงานของของทัพบกแหละทหารบกคือกัน
ครับครับ ผม
ว่าผมบ่มีทหารใหม่คือเขาเจ้าเด้
อ่า
ของผมมีแต่อาสาสมัครทหารพรานเนาะ
ครับครับ
แต่ว่านโยบายคือการทหารบก